การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากร นอกจากจะมีผลต่อระบบนิเวศแล้ว สิ่งที่ตามมาคือความสุขของคนในชุมชนครับ
ตั้งแต่มีโครงการของ CPF ขึ้นมารายได้ชาวบ้านก็เพิ่มขึ้น เพราะพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ชาวบ้านก็มีความสุขมากขึ้น
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรสาคร พื้นที่ป่าชายเลนที่สำคัญที่ทาง CPF ได้ร่วมกับคนในชุมชน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ป่าชายเลน ในโครงการปลูกปันป้องป่าชายเลนครับ พี่เมธาครับ โครงการ CPF ปลูกปันป้องป่าชายเลนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ถ้าย้อนกลับไปนะครับคือ สถานการณ์ป่าชายเลนในประเทศไทยเนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มาหลายสิบปีนะครับซึ่งทาง CPF เราก็ตระหนักดีถึงเรื่องนี้ครับปัญหาเรื่องนี้ก็เลยทำโครงการปลูกป่าชายเลนมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เป็นการปลูกป่าโดยเน้นการมีส่วนร่วมนะครับเพื่อความยั่งยืนก็คือจะเป็นการทำงานเชิงบูรณาการนะครับหรือว่าสามประสาน
อืม ครับ ครับ
ก็จะมีราชการเอกชนแล้วก็ชุมชนร่วมกันทำงานนะครับย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เรามาสำรวจครั้งแรกนะครับก็คือ
อ๋อ
ภาพที่เราเห็นตอนนั้น ต้องบอกว่าทำให้เราพวกเราใจฝ่อเลยนะครับคือเราเห็นภาพต้นไม้ยืนต้นตายนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งคือน้ำทะเลมันซัดจนเกือบถึงพื้นที่ทำกินของชุมชนแล้ว
ครับ
แล้วก็ขยะนะครับคือ
เยอะมาก
ของเรามันเป็นพื้นที่ปากอ่าวแม่น้ำท่าจีนครับ
ครับ
ก็จะมีปัญหาขยะที่จะมาทับถมต้นไม้ที่เกิดใหม่ ปัจจุบันครับตอนนี้เราได้พื้นที่ป่าเพิ่ม104ไร่นะครับ
ครับ อืม
สัตว์น้ำบางชนิดที่เคยหายไปนะครับตอนนี้เริ่มกลับมานะครับชุมชนตอนนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่สัตว์น้ำมันเพิ่มขึ้น
อืม อย่างเงี้ยคนในชุมชนมีส่วนร่วมยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
ถ้าพูดสั้นๆเลย คนในชุมชนปลูกป่าผืนนี้ครับ
ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันจะมีผักตบชวาลอยมากับน้ำมันจะเข้ามาทับต้นกล้าเขาก็เลยใช้อวนไปซื้ออวนเก่าๆจากที่ชาวประมงเขาปลดระวางแล้วเอามากั้นเป็นแนว เพื่อไม่ให้ผักตบชวามันเข้ามาทับต้นกล้าก็พวกขยะที่ลอยมากับน้ำเนี่ยเราใช้อวนอันนี้มันก็ป้องกันไปได้ก็เกือบจะ 100%
นอกจากความร่วมมือในการอนุรักษ์ป่าชายเลนแล้ว ทาง CPF ยังสนับสนุนชุมชนด้วยการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดย เครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน